calories blah แล้วก็โอเล อยากจะส่งมอบความรู้สึกอบอุ่นแบบนี้ส่งคำพูดดีๆไปสักคำหนึ่ง สมน้ำหน้า
เฮ้ย คุณป๊อปครับ คุณป๊อปต้องเห็นใจครับ
สมน้ำหน้าคนที่ไม่ได้เลือกพวกคุณไง คุณที่อยู่ที่นี่คือคนที่ดูแลตัวเองดีใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดี เพราะฉะนั้นไอ้พวกที่มันไม่ได้เลือกเนี่ยโอ้โหไอ้พวกนี้ใช้ไม่ได้ เพลงนี้สำหรับใครที่รักใครชอบใคร ขอบคุณมากอ่ะ ไม่รู้จะตอบแทนยังไงดีอ่ะ
เฮ้ย คุณป๊อป
ทำความเคารพ
คุณ แทงบนนี้เลยนะครับ
ใช่ครับผมไม่รู้จะทำอะไร คือช่วงนี้กระแสมันเยอะ หลังๆก็เห็นมีพับเพียบมีตั้งวงไปแล้วเลอะเทอะกันไปหมดแล้วเนี่ย มา เรามาฟังเพลงพวกเรากันต่อดีกว่า ล่าสุดเห็นคุณชูวิทย์แพลงกี้ที่บอกว่า สุดยอด
ก็ตาม ทนกระแสไม่ไหว
จริงๆ เธอจะมีใจหรือเปล่า นั่นคือความจริงที่ฉันอยากรู้ติดอยู่ ในใจที่ไม่อยากถาม กลัวรับมันไม่ไหว ได้ชิดเพียงลมหายใจ แค่ได้ใช้เวลาร่วมกัน แค่เพียงเท่านั้น แต่มันเกินห้ามใจ ที่ค้างในความรู้สึก ว่าลึกๆเธอคิดยังไง รักเธอเท่าไร แต่ไม่เคยพูดกัน ว่า อะไรที่อยู่ในใจก็ เก็บเอาไว้ มันมีความสุขแค่นี้ก็ ดี เธอจะมีใจหรือเปล่า เธอแค่มองมาที่ฉันหรือเปล่า ที่เราเป็นอยู่นั้นคืออะไร เธอจะมีใจหรือเปล่า มันคือความจริงที่ฉันอยากรู้ อยู่ในใจทำไมอยากถาม ว่าเธอเปลี่ยนไป ไม่ถามดีเสียเปล่า เพราะฉันรู้ถ้าเราถามกัน กลัวว่าคำตรงนั้น อาจทำร้ายหัวใจ อะไรที่อยู่ในใจก็เก็บเอาไว้ มันมีความสุขแค่นี้ก็ดี มากมาย เธอจะมีใจหรือเปล่า เธอจะมองมาที่ฉันหรือเปล่า ที่เราเป็นอยู่นั้นคืออะไร เธอจะมีใจหรือเปล่า มันคือความจริงที่ฉันอยากรู้ติดอยู่ในใจทำไมอยากถาม เธอจะมีใจหรือเปล่า เธอจะมองมาที่ฉันหรือเปล่า ที่เราเป็นอยู่นั้นคืออะไร เธอจะมีใจหรือเปล่า มันคือความจริงที่ฉันอยากรู้ติดอยู่ในใจทำไมอยากถาม รักมันไม่ไหว อยากรู้แต่ไม่อยากถามนะเจอผมมากครับ ขอบคุณมากครับ Concert ครั้งนี้ชื่อเป็นไทยว่า Concert หวานๆที่ไม่หวั่นใจให้ใคร สำหรับสาวรักเดียวใจเดียว โอ้ชื่อยาวจังวะ แต่ว่าโดยสรุปใจความของมันคืออะไรคือความรักที่เรามีให้กันและกันและไม่เคยเปลี่ยนแปลง
คืออะไร ใช่
จากโอเลให้เราและเราให้โอเล